วันแห่งความรักทั้งที ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับน้อนซาแมนธา waifu ที่แสนน่ารักคนใหม่ล่าสุดของผมในตอนนี้ เธอสวย เธอน่ารักและมีเสน่ห์ และคุณไม่มีสิทธิ์เถียง ไอ้เจ้าพวกคนดูทางบ้าน กดไลค์ให้กับความสวยของฉันหรือยัง ฮะ ยังไม่กดอีกเหรอ ยังอีกเหรอ ได้ ถ้าไม่กดล่ะก็ โอ้โห โอ้โห ฉากนี้ โคตรๆจะไม่ธรรมดา สวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาออกเดทกับน้อง Samantha เวอร์ชั่น demo ถึงจะเป็น demo ก็ตามแต่ว่าเกมนี้มีฉากจบด้วยนะครับ นี่เป็นเกมจีบสาวน่ารักน่ารักใสๆไม่มีอะไรมาก หน้าที่ของผมในวันนี้ก็แค่จีบน้อง Samantha โอ้โห ตอนนี้ผมมารอที่โต๊ะเดทแล้วนะครับ อือหือ ตั้งหน้าจอเป็นสาวด้วยน่ารัก เอ้า
Hey, I'm so sorry I'm late.
เฮ้ย ขอโทษที่ฉันมาสายนะ ฉัน Samantha ที่นี่ดูสวยมากเลยล่ะ ว่าไหม ไฮมาแต่คุณสวยกว่าที่นี่อีก <laughs> ข้อนี้มันน่าตอบเหลือเกิน หรือว่าจะวางบทเป็นพ่อหนุ่มขี้อายก่อนดีแบบ เอิมไง
You know what? It's been a while since I've went on a date.
รู้มาฉันไม่ได้ออกเดทแบบนี้มาสักพักแล้ว มันตื่นเต้นเหลือเกิน อาจจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมตอบกลับไปแค่หน้ายิ้ม ผมว่าไม่น่าจบสวย เอ่อเอาเป็นผมรักการเดท การเดทน่ะเยี่ยมยอดที่สุดเลย ผมน่ะไปเดทบ่อยมาก อ้าว
The last time I went on a date?
ครั้งก่อนที่ฉันออกเดทน่ะ ฉันได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่น่ารักมากๆ และเดทก็ไปได้ดี ฉันถึงกับหาภาพวาดสวยๆของเขาไปแปะไว้ที่บ้าน โอ้เฮ้ย ผมเพิ่งสังเกตเห็นมุมขวาบนเหมือนมีค่าหัวใจอยู่ด้วยนะครับ และผมแอบรู้สึกว่าน้อน Samantha อาจจะไม่ใช่คนธรรมดาหรือเปล่า ให้ feel เหมือนเป็นปีศาจ succubus อะไรแบบนั้น เอ๋แต่ว่านั่นนี่แปลกไปหน่อยเหรอ ที่เธอมีภาพแฟนเก่าที่บ้านด้วยน่ะ หรือว่าเธอเปลี่ยนแฟนเก่ากลายเป็นรูปภาพ <laughs> น่าสงสัยนะเราเนี่ย
Oh,
โอ้ นั่นสินะ
I suppose it is.
Good evening.
สวัสดีครับ นี่คือเมนูของวันนี้ มาเริ่มต้นที่เครื่องดื่มเลยดีไหมครับ
I'd like a glass of
โอ้ ฉันอยากได้น้ำส้มสดๆสักแก้วหนึ่งค่ะ โอ้ ดูท่านอนทัดใจ ส่วนผมขอน้ำสตรอเบอรี่มะนาวแก้วหนึ่งครับ อุ๊ย หัวใจบวก หนึ่ง
I'll return right away.
เดี๋ยวมานะครับ
I had such a weird day today.
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่แปลกประหลาดสำหรับฉันมากเลย ฉันดีใจที่ฉันมาเดททันเวลา แทบรอไม่ไหวแล้วล่ะที่จะได้ทำความรู้จักกับเธอน่ะ เล่าเรื่องของเธอให้ฉันฟังหน่อยสิ เธอชอบอะไรบ้าง ชอบทำอะไร โอ้ตัวเลือกเยอะเลยนะครับ ข้อแรกคือผมชอบเขียนบทกลอน มันคืองานอดิเรกของผม บางทีสักวันหนึ่งผมจะได้เขียนหนังสือด้วย แล้วก็เขียนกลอนจีบคุณ เอ้ย อันนี้ไม่มีเติมเอง ข้อสอง ผมชอบเล่นวิดีโอเกม ข้อสามชอบเล่นดนตรี ข้อสี่ hang out กับเพื่อน ข้อที่ห้าไม่ใช่เรื่องของคุณ <laughs> เอาแล้วมาออกเดทกันทำไมวะเนี่ย เออผมจะลองตั้งใจจีบก่อนแล้วกันนะครับ เออผมผมชอบเล่นวิดีโอเกมน่ะ คุณชอบไหม แล้วว่าแต่คุณชอบอะไรบ้างเหรอครับ
I like nature, walks on the beach.
ฉันชอบธรรมชาติชอบเดินที่ชายหาด ชอบดนตรี โอ้ และฉันชอบงานศิลปะด้วย ส่วนใหญ่แล้วฉันชอบภาพวาด ภาพวาดแต่ละภาพนั้นมักจะบอกเล่าเรื่องราวของตัวเอง และฉันก็ชอบที่จะจ้องมองมันอยู่หลายชั่วโมงเลยล่ะ เธอสามารถสัมผัสได้ถึงอารมณ์ของศิลปินที่อยากจะถ่ายทอดออกมา และใส่มันลงไปในภาพวาดพวกนั้น อืม ผมรู้สึกว่าเจนี่เน้นเรื่องภาพวาดเหลือเกิน แล้วภาพวาดโปรดของเจ๊คืออะไรเหรอครับ อ่า
I have a painting that is just amazing.
มันมีภาพวาดอยู่ภาพหนึ่ง เป็นภาพแฟนเก่าของฉัน นั่นแหละเป็นภาพโปรด แต่ว่าฉันเริ่มที่จะเบื่อมันแล้วล่ะ ฉันอยากจะได้ภาพใหม่เหลือเกิน แทบรอไม่ไหวแล้ว ที่จะได้ภาพวาดสวยๆอันใหม่ โอ้ บอกก่อนเลยว่าผมไม่เป็นภาพวาดของเจเด็ดขาด ตอนแรกเป็นน้องตอนนี้เป็นเจแล้วเนี่ย เออหวังว่าคุณจะหามันเจอนะ เอ้ย หัวใจบวกสอง
Why don't you tell me what kind of girls
แล้วทำไมเธอไม่บอกฉันมาล่ะ ว่าชอบผู้หญิงแบบไหน ฮะใครบอกกันแล้วว่าผมชอบผู้หญิง จะไม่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 เอาข้อนี้ คือถ้าเป็นเกมจีบสาวจริงจังเนี่ย มันก็ควรจะเริ่มจากคำพูด soft ๆน่ารักน่ารัก ค่อยๆหยอด ค่อยๆจีบกันไปจะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น แต่เกมนี้ผมขออนุญาตลองอย่างเชิง <laughs> นี่เลย ผมรักคุณ
Oh.
โอ้เฮ้ย
Thank you for your patience. Here are your drinks.
ขอบคุณสำหรับความอดทน นี่คือเครื่องดื่มของคุณ
I'm starving.
ฉันหิวเหลือเกินน่ะ แทบรอเมนูไม่ไหวแล้ว ว่าแต่เธอทำงานอะไรอยู่น่ะ โอ้ย้อนย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก่อน เหมือนตอบ I love you ไม่ดีหรือเปล่า เฮ้ย แสดงว่านี่มันเกมจีบสาวจริงจัง คือถ้ามันกาวนี่คือแบบ I love you ไปนี่แบบจีบติดแล้วเนี่ย อันนี้ไม่ติดนะครับไม่ได้ แต่คุณคิดว่าผมจะยอมแพ้อย่างนั้นเหรอ ไม่ การเดทกับคุณก็คืองานของผมนะ วิงวิงส่งสายตาให้สองที อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหหัวใจติดลบ ฮะ เอาอยู่ๆต้องดื่ม ดื่มยังไง ดื่ม what โอ้คุณทำเครื่องดื่มหกใส่ตัวเอง what
I hope the menu looks appetizing. Are you ready to order?
หวังว่าเมนูของร้านจะน่ากินมากพอนะครับ ผมพร้อมสำหรับออเดอร์แล้ว อ่ะ ขอ ขอแซลมอนละกัน อุ้ยแล้วตอนนี้
And for the lady?
แล้วคุณผู้หญิงล่ะครับ
I'll let the gentleman decide. Surprise me.
ฉันจะให้คุณสุภาพบุรุษตัดสินใจแล้วกันนะ เซอร์ไพรส์ฉันหน่อยสิ โอ้นี่หัวใจติดลบสี่ยังเซอร์ไพรส์ไม่มากพอเหรอ ขอเป็นพิซซ่าแล้วกันครับ ใส่ชีสเยอะๆ ใส่ซอสเยอะๆด้วย ไม่เอาน้ำมันมะกอก แล้วก็เพิ่มชีสเยอะๆ เพิ่มชีสอีก
I hate that.
ฉันเกลียดมัน <laughs> เรียบร้อย อุ้ยติดลบสิบ เฮ้ เอ้า เจ๊หายไปเลย เอ๊ะ เอ๊ะ
Hey, I'm so sorry I'm late.
เอ๊ะ เมื่อกี้มันเหมือนติดลูปแล้วก็เริ่มใหม่เลย เหมือนตัวละครเรารู้ตัวด้วยนะครับ คือแบบ เออเอ๊ะเอ๊ะ เออไง รู้อะไรไหม ฉันรอการเดทมาสักพักหนึ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อน ผมเกลียดการเดท นี่นะลบสี่
The
ทำไมเธอถึงไม่บอกฉันมาล่ะ ว่าเธอชอบผู้หญิงแบบไหน <laughs> ใครบอกเธอกันแล้วว่าฉันชอบผู้หญิงน่ะ โอ้ก็คือถ้าเราตอบไม่ดีจะเป็นฉากจบ bad ending แบบนี้นะครับ แล้วว่าแต่เธอทำงานอะไรเหรอ เออผมเล่นวิดีโอเกมน่ะ เล่นเกมตลอดเลย โอ้ติดลบด้วยเล่นเกมผิดอะไรครับเนี่ย ดื่ม ดื่ม ดื่มยังไง เอ๊ะ ไอผมไม่เข้าใจว่า อ๋อเราต้องพิมพ์เหรอ
I hate that.
เฮ้ย ว้าว เอ๊ะ
So, tell me about you growing up.
งั้นเล่าให้ฉันฟังหน่อยซิว่าเธอมาจากไหนน่ะ เรียนที่โรงเรียนอะไร เล่าให้ฉันฟังทุกอย่างเลย อืมผมเรียนที่โรงเรียนอนุบาลพร้อมจิต ซึ่งไม่มีตัวเลือกในนี้ แต่เพื่อรักษาชีวิตผมคงต้องตอบข้อนี้ เออ ผมเติบโตขึ้นมาโดยเรียนรู้เกี่ยวกับดนตรี ทั้งที่โรงเรียนแล้วก็ที่บ้าน ผมเล่นเปียโน พ่อแม่ของผมคอย support ผมตลอด ผมมีเพื่อนเยอะเลยที่คอยช่วยผม และผมก็ชอบเล่นดนตรีให้กับกลุ่มคนดูเล็กๆ ดู <laughs> นั่นนั่นไม่ใช่ผมอย่างแน่นอน นั่นบวกสาม เจชอบ
I always liked art.
ฉันชอบงานศิลปะมาตลอด ฉันเรียนรู้ที่จะวาดภาพ แต่ว่าฉันน่ะไม่มีพรสวรรค์เลย ฉันไม่เหมาะกับการวาดภาพด้วยพู่กันหรือว่าดินสอ แต่ว่าฉันค้นพบหนทางใหม่ในการสร้างสรรค์ภาพวาดขึ้นมา
And it's
และมัน
enchanting.
ราวกับมีมนต์สะกด โอ้ นั่นเหรือภาพแฟนเก่าเจ เอ๊ะ โอ้
I'm terribly sorry for the wait. Here's your food. Enjoy.
ขอโทษที่ทำให้รอครับ นี่อาหารของคุณ พิ <laughs> พิซซ่าใส่ชีสเยอะๆชีสชีส ได้โปรดอย่าทำร้ายผม <laughs> โอ้ยนี่มันข้อนี้ไม่ไม่น่าดี เอ่อ เอ่อ ไม่หิวเหรอครับ ทำไมไม่กินน่ะ กิน ไม่กิน หรือว่าหลับตา โอ้วัดใจสุดๆ ผมควรจะ จ้า ไม่ ผมไม่กินก่อนแน่นอนมันเสียมารยาท เอ่อ เอาผมเสี่ยงด้วยการหลับตาแล้วกัน อยากรู้ว่าเจ๊เขาจะเซอร์ไพรส์ผมแบบไหน Close your eye in this time อุ้ย มีเสียงเสืออยู่ข้างหู อุ้ยใคร
Oh, you're done? All right, let me take that.
เสียงพี่ เหรอ
I am full.
โอ้อิ่มจังเลยล่ะแม่แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็อยากกินของหวานด้วยนะโอ้พวกเราจะกินเค้กกับไอศครีมดีไหมแต่ว่าก่อนอื่นเลยมาดื่มฉลองกันก่อนอืม เฮ้ยหรือว่าตัวเลือกหลับตาคือถูกต้องแล้ว เพราะว่าเจ๊เขาไม่อยากให้เราจ้องตอนที่เขากินหรือเปล่าเมื่อกี้คือเสียงเจ๊กินข้าวใช่ไหมครับโอ้ เออดื่มให้กับพวกเรา ตอนนี้ต้องเนียนชอบไปก่อนแล้วจังหวะนี้โอ้
If you'd excuse me for a minute, I'll be right back.
เออถ้าหากไม่ว่าอะไร ฉันจะขอตัวสักพักหนึ่ง
Don't go anywhere.
Don't go anywhere <laughs> ห้ามไปไหนเด็ดขาด <laughs> แอบดูกระเป๋าตังค์ของเธอเรียกบ่อยโอ้ยบ่อยผมไม่ไว้ใจบ่อยเลย ลุกหนี เออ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 โอ้จังหวะนี้เลิ่กลั่กสุดๆแอบดูกระเป๋าตังค์แล้วกันอืมค้นความลับล้วงข้อมูล ฮึบ ขโมยลิปสติกขโมยเมคอัพขโมยกระเป๋าตังค์โอ้ยนี่มันหัวขโมยชัดๆเลยมีที่น่าสนใจมีมือถือกับมีดนะครับอันไหนดีโอ้แล้วมีมีมีดด้วยเหรอเพิ่งเห็น เอ้าผมหยิบมีดก่อนละกันป้องกันตัว เนียน
How about that dessert?
ของหวานพวกเราขอไอศครีมแล้วก็เค้กแล้วกันนะ
We'll have some cake with ice cream.
Excellent choice. Right away.
เลือกได้ดีมากเลยครับ อุ๊ยอันหน้าคนกระเป๋า
Huh. Did you think I wouldn't notice that?
ฮึม คิดว่าฉัน จะไม่รู้ตัวอย่างนั้นเห
It's our first date and you're stealing from me.
รอ นี่เป็น เดท แรกของพวกเราแต่คุณก็ขโมยของของฉันคุณกล้าดียังไงฮะ
How am I supposed to trust you?
เฮ้ย Bad End สอง หัวขโมย โอ้ ต้องบอกว่านี่อาจจะไม่ใช่เกมจีบสาวที่ผมหลงรักแต่ผมชอบนะ เจเขาหลอนดี งั้นผมคือนักดนตรีแล้วกันผมเล่นเปียโนให้กับคนฟัง อู้เจชอบมากๆเฮ้ย drink พร้อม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  D R I N K เออรอบนี้ไม่มีหก <laughs> บวกหนึ่ง
I'll let the gentleman decide.
เอาล่ะ
Surprise me.
เอาล่ะคุณสุภาพบุรุษเลือกอาหารให้ฉันหน่อยสิเซอร์ไพรส์ฉันหน่อย ดูจากการกินของเจแล้วเจน่าจะชอบไก่งวงทั้งตัวนะครับเอาให้เจเลย
What the?
วัด
Eight. Here's your food. Enjoy.
<laughs> อุ้ยมาเป็นตัวอุ้ยผมผมอยากรู้มากเลยว่าเจ๊จะกินยังไงอ่ะขออนุญาตจ้องได้ไหมรอบนี้ จ้อง กินให้ผมดูหน่อยครับ อู้จะหลอกให้ผมหันไปละสิ ผมไม่หัน <laughs> ผมจะดูเจ๊ผมโอ้แต่เสียงมันอยู่ข้างหูนะครับ อุ้ย
Oh, you're done? All right, let me take that.
เฮ้ย
I am full.
โอ้มันตัดทิ้งไปอยู่ดีนะครับเราไม่เห็น
If you'd excuse me for a minute.
เอาล่ะงั้นฉันขอตัวแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ เอาล่ะรอบนี้ ผมลองลุกหนีดีไหมไม่อยู่แล้วออกจากที่นี่ไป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 ทางไหนวะเนี่ย นั่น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 คงจะเป็นทางออกจากที่นี่แน่ๆเลย ปึ๊บปึ๊บหัวใจตั้งสิบเอ็ดเจไม่ทำอะไรผมหรอกว่าแต่นี่อะไรวะเนี่ย ตู้ขายอะไรกันแน่ ออกทางนี้ไม่ได้งั้นทางนี้ นี่ก็ออกไม่ได้ เอ๋
Did you stretch your legs too?
วะ
Perfect. Time for dessert.
อุ้ยมีดักทางออกโอ้โห อันนะรอบนี้ของอยู่ครบนะครับ ไม่มีขโมย เฮ้ เฮ้ว้า
I am really hungry for that dessert.
ฉันอยากกินของหวานเหลือเกิน
It's our special cake. Please enjoy.
นี่คือเค้กสูตรพิเศษครับขอให้ อร่อย
This looks really good,
นี่มันดูดีมากเลยล่ะใช่ไหม
doesn't it?
กด E ค้างหืม หมายถึงโอ้โหป้อนเค้กแบบโรแมนติกที่สุดที่เคยมีมาอ้ามนะครับอ้าม โอ้โห โอ้โหฉากนี้ โคตรๆจะไม่ธรรมดา
Wow, this is the
ว้าว
best cake I've ever had.
นี่เป็นเค้กที่เยี่ยมที่สุดที่ฉันเคยกินมาเลย ครับ โอ้โห ทำไมผมรู้สึกผมจะถูกกินแทนในตอนนี้ คุณมีเงินสี่สิบบาทไม่พอจ่ายค่าอาหาร <laughs> ผมไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องขอให้ Samantha เป็นคนจ่าย
Oh, of course.
โอ้แน่นอน
That's not a problem at all.
นั่นไม่ใช่ปัญหาเลย
This was such
นี่ช่างเป็นเดทที่ดีจริงๆฉันชอบมันมากเลยล่ะ
wasn't it? Enjoy.
และฉันไม่อยากให้มันจบแค่ในเย็นนี้แค่นี้ยังไม่พอหรอกนะ
Just yet.
อุ๊ยโอ้สรุปคือเจ๊ชวนผมไปที่บ้านเหรอ ว้าว เอาล่ะเราน่าจะต้องเดินสำรวจในร้าน
Live forever in my painting.
โอ้
Be happy. Be enchanting.
เหมือนเจ๊จะบอกว่าให้เรากลายเป็นภาพวาดของเจ๊แล้วก็จะมีความสุขตลอดไป เฮ้ ผมจะกลายเป็นภาพวาดของเจ๊ไหม อุ๊ย
<laughs>
ฉากจบที่หนึ่ง เป็นเดทที่ดีโอ้แล้วก็เป็นฉากจบของ demo นะครับเดาว่า demo เนี่ยน่าจะเป็นการเดทตอนที่ร้านอาหารแล้วตัวเกมเต็มเนี่ยน่าจะมีเรื่องราวต่อคือมีไปต่อกันที่บ้านด้วย เจต้องพยายามล่อลวงผมและเสกผมให้กลายเป็นรูปภาพแน่ๆส่วนตัวผมว่าเกมน่าสนใจแล้วก็อยากเล่นต่อนะครับ <laughs> คือมันมีความโมเดลแข็งๆกาวๆแหละแต่ไอ้แบบนี้คือผมชอบ
What the?
คือจากฉากหลอนๆที่เห็นเนี่ย ผมเดาว่าการเดทครั้งที่แล้วของเจ๊ไม่น่าจะไปได้สวยนะครับ เราจะเห็นฉากที่เจ๊นั่งเศร้าแล้วก็ดูท่าทางผิดหวังนะครับ แล้วก็ยืนจ้องภาพวาดอยู่ ผมเดาว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ น่าจะไม่ชอบเจ๊ แล้วเจ๊ก็เลยจับผู้ชายคนนั้นทำเป็นภาพวาดหรือเปล่า <laughs> คือผมอยากรู้ story มาก
Right back.
เอาล่ะ ฉันขอตัวสักพักหนึ่งนะ
Don't go anywhere.
ห้ามไปไหน โอเค ในฉากนี้ผมจะลองเรียกพี่ผู้ชายมา
Yes, what can I do for you?
ครับ มีอะไรให้ผมรับใช้อย่างนั้นเหรอ เออ คือว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้มีอะไรแปลกๆน่ะ ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อยได้ไหมครับ
There's nothing wrong.
มันไม่มีอะไรแปลกทั้งนั้น
Enjoy your date, sir.
ขอให้สนุกกับการเดทของคุณครับ <laughs> เอิมผมขอมีดสะอาดๆสักอันหนึ่งได้ไหมครับ เฮ้โอ้ซ่อนมีดใต้โต๊ะได้ น่าสนใจมาก
How about that dessert? Be good, doesn't it?
ฉันอยากกินของหวานเหลือเกิน อ่าวิทางนี้เราแทง Samantha ได้ฮึบได้เนี่ยนะอ๋ออ๋อว่าแล้ว Bad End สาม ถูกแทง เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Samantha เวอร์ชัน demo ถ้าอยากเห็นผมเล่นเกมนี้เวอร์ชันเต็มก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยก็จะดีมากๆ คือจริงๆผมชอบเกมนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้ามีคนสนใจด้วยเนี่ย มันยิ่งแบบอยากเล่นเข้าไปใหญ่ <laughs> เอาล่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ในเดทครั้งต่อไป bye bye ครับ